ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด และทรงโปรดให้ย่าเหลตามเสด็จตั้งแต่นั้นเสมอมา ครั้นเมื่อย่าเหลถูกยิงตายในเวลาต่อมา สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างอนุสาวรีย์อันสวยสง่าไว้ที่หน้าพระตำหนักชาลีมงคลอาจ ชื่อย่าเหลมีที่มาจากคำว่าย่าเล่ซึ่งเป็นตัวละครผู้เสียสละชีวิตเพื่อลูกและเพื่อนในบทละครพูดเรื่อง My Friend ยาเล่ส่วนชื่อบ้านนามวังของพระตำหนักที่ทรงพระราชทานว่าชาลีมงคลอาจนั้นมีความหมายน่าสดับตรับฟังว่าที่ประทับอันเป็นสิริมงคล และคำว่าชาลีของล้นเกล้าก็มาจากคำว่า ยาเล่หรือย่าเหลนั่นเอง
เมื่อย่าเหลเนี่ยได้มีความเกี่ยวข้องกับพระตำหนักชาลีมงคลอาจมากเนี่ยตอนที่ย่าเหลตายไปรัชกาลที่หกนะคะก็เลยโปรดเกล้าให้สร้างอนุสาวรีย์ย่าเหลไว้เป็นอนุสรณ์ณสถานที่แห่งนี้ ประกอบกับเป็นบ้านเกิดของย่าเหลที่อยู่นครปฐมด้วยเมื่อตายกระทันหันทำให้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยสะเทือนอารมณ์หรือสะเทือนพระราชฤทัยมากความเป็นกวีของพระองค์ก็ได้ถ่ายทอดความสะเทือนใจนั้นออกมาในบทกลอนซึ่งได้มาจารึกเป็นคำที่ฐานของอนุสาวรีย์ย่าเหลนะคะเริ่มต้นของพระราชนิพนธ์เนี่ยก็คือท่านจะพระราชนิพนธ์ว่าอนุสาวรีย์นี้เตือนจิต ให้กูคิดรำพึงถึงสหาย โอ้อาลัยใจจู่อยู่ไม่วายกูเจ็บคล้ายสอนสักปักอุรานะคะแต่ส่วนสำคัญอันนึงที่เราจะพบว่าพระองค์เนี่ยรักย่าเหลมากก็ตรงบทกลอนที่ทำให้ดิฉันประทับใจมากนะคะคือพระองค์จะพระราชนิพนธ์บอกว่าถึงจะมีหมาอื่นมาแทนที่ กูก็รักเจ้านี้เป็นปฐม ที่ไหนเล่าจะสนิทและชิดชมที่ไหนเล่าจะนิยมเท่าเพื่อนรัก
พระตำหนักมารีราชรัตบัลลังก์สถาปัตยกรรมอลังการมหาสถานซึ่งถูกนิยามความหมายตามชื่อคือราชบัลลังก์สีแดงแห่งมารีพระตำหนักที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้รับแรงบันดาลพระราชหฤทัยในการพระราชทานนามตามชื่อของมารีเลอรูตัวเอกจากวรรณกรรมสุดคลาสสิกเรื่อง My Friend ยาเล่ พระตำหนักมารีราชรัตบัลลังก์สถาปัตยกรรมอลังการ ศิลปะมหาสถานที่ถูกรังสรรค์บันดาลจากฝีมือการออกแบบของหม่อมเจ้าอิทธิเทพสารกฤดากร พระตำหนักที่สร้างด้วยไม้สักทอง ทาสีแดง ตกแต่งด้วยกลิ่นอายสไตล์นีโอคลาสสิก ศิลปะแบบตะวันตก แต่ดัดแปลงตกแต่งบางส่วน ให้เหมาะกับภูมิอากาศแบบบ้านเมืองร้อนได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันพระตำหนักแห่งนี้ได้รับการบูรณะพัฒนาให้เป็นพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยจัดแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจสำคัญของล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกอีกด้วย
เราจะพบว่าในพระตำหนักมารีราชรัตบัลลังก์นั้น ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มาชมพระราชวัง Sanam จันทร์ก็คือการจะได้เห็น ฉลองพระองค์เสือป่าจำลองนะในหลายลักษณะ ที่สำคัญก็จะมีเสือป่าพรานหลวงรักษาพระองค์นะฉลองพระองค์เสือป่าราบหลวงรักษาพระองค์แล้วก็ยังมีธงเสือป่าประจำมณฑลกรุงเทพนะคะมีเครื่องหมายวชิราวุธแล้วก็มีแบบร่างนะของการที่จะออกแบบพระตำหนักมารีราชรัตบัลลังก์เนี่ยให้เราได้เห็นด้วยซึ่งก็ได้มีการจัดแสดงไว้ที่พระตำหนักมารีราชรัตบัลลังก์นะคะส่วนที่เป็นชั้นบนได้มีการจัดเอาไว้ในลักษณะที่เป็นการแสดงถึงพระราชนิพนธ์ต่างๆทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นอกจากนี้อีกห้องหนึ่งมีการแสดงด้วยการนำภาพถ่ายของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งแสดงเป็นมารีเรรูในเรื่อง My Friend Yale ที่เจนีวา
ศิลปะสถาปัตย์จำรัสแสง ซึ่งสำแดงเอาไว้อยู่ในพระตำหนักชาลีมงคลอาจและพระตำหนัก
มารีราชลัตตบัลลังก์
มนต์ขลังจากพลังศิลป์ที่เกาะกินหัวใจของผู้คนที่ได้มายนจนกระทั่งทำให้หลงไหลและเข้าใจแล้วว่าศิลปะมิได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวศิลปะต้องมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเอื้อเฟื้อเพื่อกันและส่องทางให้แก่กันศิลปะนั้นถึงจะยั่งยืน บนแผ่นดินถิ่นฐานนิวาสถานอลังการของพระราชวังสนามจันทร์ในยุคปัจจุบันนี้ ปรากฏมีสะพานสำคัญอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ แห่งอันประกอบไปด้วย สะพานรามประเวศ สะพานเหล็กสไตล์ตะวันตก ซึ่งเชื่อมโยงระหว่างถนนหน้าวังที่อยู่ทางด้านหลังขององค์พระปฐมเจดีย์กับถนนราชดำริ สะพานนเรศจรลี สะพานที่ทำด้วยคอนกรีตและเป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างถนนหน้าวังกับถนนราชดำเนิน สะพานจักรียาตรา สะพานที่ทอดข้ามสายธารา ตรงบริเวณพระที่นั่งสามัคคีมุขมาศพาดไกลไปสู่ถนนเหนือวัง ซึ่งเป็นเส้นทางขนานกับรางรถไฟที่ในรัชสมัยของล้นเกล้าพระมหาธีรราชเจ้า เคยมีสถานีรถไฟสนามจันทร์ สถานีรถไฟหลวง ซึ่งตัวอาคารที่ในยุคต่อมากรมรถไฟหลวงได้ทำการรื้อย้ายไปปลูกสร้างไว้ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสะพานสุนทรถวาย สะพานที่ทอดกายอยู่ระหว่างสองพระตำหนักคู่ขวัญอันเปรียบได้ดังเป็นอัญมณีแก้วเพลิดเพล้วอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าสู่พระราชวังสนามจันทร์ในยุคปัจจุบันนี้ พระตำหนักซึ่งรู้จักกันทั่วไปในนามของพระตำหนักทับแก้วและพระตำหนักทับขวัญ
ทับเอยทับขวัญ ใช่วิมานเทวันชั้นเวหา แต่ช่างไทยไว้ชื่ออันรือชา สร้างขึ้นมาเสริมพระบารมี แห่งกษัตริย์ใช้การพระผ่านฟ้า วชิราวุธเด่นเป็นศักดิ์ศรี โปรดของไทยจึงได้เรือนไทยนี้ ประดับที่วังงามสนามจันทร์ พระตำหนักทับขวัญ สถาปัตยกรรมที่ถูกรังสรรค์บันดาลจากไม้สัก ด้วยลีลารูปลักษณ์อย่างเรือนไทยโบราณ จากการออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดย พระยาวิสุกรรมศิลปประสิทธิ์ น้อยศิลปี เรือนไทยกลุ่มใหญ่ไพศาล งามตระการสอดประสานถึงกันทั้งแปดหลัง สวยขลังด้วยพลังฝีมือชั้นครู จนมิอาจจะหากลุ่มเรือนไทยในลักษณะเช่นนี้ที่ไหนได้อีก ด้วยฝีมืออันประณีต วิจิตรบรรจง และดำรงวิธีการเข้าไม้ตามแบบบ้านไทยโบราณ จึงได้รับการยกย่องกล่าวขาน ให้เป็นโบราณสถานอันทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรมไทยที่สมบูรณ์แบบ และถือเป็นเรือนไทยต้นแบบสำหรับการศึกษาด้านสถาปัตยกรรม จนทำให้ได้รับรางวัลดีเด่น ด้านอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
องค์ประกอบของพระตำหนักทับขวัญเนี่ยประกอบด้วยตัวเรือนทั้งหมดแปดหลังด้วยกันนะคะเรือนที่สำคัญก็คือหอนอนหอนอนเนี่ยจะมีอยู่สองหลังหรือเรือนหนึ่งจะหอหนึ่งจะเป็นห้องพระบรรทมนะคะอีกหอหนึ่งจะเป็นหอนั่งนะคะ ใกล้ๆหอนั่งจะเป็นหอนกหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรือนครัว แล้วก็เป็นเรือนคนใช้นะคะแล้วก็เรือนเก็บของบนพระตำหนักทับขวัญที่ห้องพระบรรทมนะคะก็จะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวฉลองพระองค์เสือป่าแล้วก็เหนือพระบรมรูปนั้นก็จะมีเครื่องแขวนไทยซึ่งทำเป็นฉัตรเอาไว้เครื่องแขวนไทยก็จะเหมาะสมกับความเป็นไทยที่จะเหมาะที่จะอยู่กับพระตำหนักแห่งนี้